เท่ ลุย ลงตัว Isuzu D-Max V-Cross ใหม่
เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาที่ช่วงสุดท้ายของคู่มัน Muaythai ครับ ช่วงนี้มีอีกสองคู่ให้ได้รับชมกัน
ครับ
แต่คู่ต่อไปนี้คุณน็อตต้องบอกก่อนเลยว่าดุและก็เดือดไม่แพ้คู่นีวังจันทร์
ครับ
นะฮะ
เป็นคู่ที่แฟนมวยหลายคนรอคอย
อยากจะชม
ครับ
อยากจะชมว่า Pornsanae Sitmonchai กับศักดิ์สุริยาไก่ย่างห้าดาวยิมเนี่ย วันเนี้ยจะมีนับน็อกไหม
ครับ พี่เนจะต่อยครบยกหรือไม่ <laughs> คนจังหวัดอะไรนะ
คนกาญจนบุรี
การนะครับการก็เหนือ
เนอครับ
ครับพี่เนก็ชื่อธเนศจีนใจเย็นครับปีนี้นี่โอ้โหหลักสามแล้วครับสามสิบสองเข้าไปแล้ว
ไม่ใช่หลักหายนะ
ไม่ใช่ครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดมาจากอำเภอ
ครับ
เหล่าขวัญนะจังหวัดกาญจนบุรีค่าตัวไฟล่าสุดนี้เจ็ดหมื่น
ใช่ ครับ
บาทครับ
อำเภอเลาขวัญนี่อยู่ใกล้ๆกับสุพรรณพี่แป๊ะบอกมา
ครับ อ๋อก็เลยติด
พี่แป๊ะบอกมานะจ๊ะ
ส่วนทางด้าน Saksuriya Kaiyanghadaogym ครับชื่อจริงชื่อนราทิพย์เจดาโฮครับปีนี้นี่สิบแปดเท่านั้นครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามาจากอำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
เอาละครับกาญจนบุรีครับ
ครับ
กับ นคร
นครนะ
นะครับนคร ศรีธรรมราช
ครับ
นะครับ
คุณจะบอกนครสวรรค์เลยไง
ไม่ใช่นี่ครับบังจูปอสมานครับ คนดูแลครับผู้ดูแลทางด้านศักดิ์สุริยามวยซ้ายครับนี่พูดซ้ายปุ๊บสะกิดพี่เนทันที
ผู้สายสายมาครับ
ครับสั่งสั่งนี่เป็นธรรมครับเป็นอับดุลหรือเปล่า
สั่งสั่งเป็นอาหารตามสั่งเลยครับนี่ครับหมัดมาแล้วครับ
เออ อ้าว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 
Pornsanae ไม่ต้องพูดครับอาวุธอื่นไม่ต้องสนใจ
นี่ บังจูต้องบอกเลยครับศักดิ์สุริยาเอ้ย ซ้ายเตะได้ได้ เดี๋ยวดูครับได้ไม่ได้ครับ
ก็ต้องยกการ์ดให้ได้ด้วยครับเพราะว่าพี่เน่นี่หนักจริงครับ การันตีความหนักครับ
ขึ้นชื่อว่า Pornsanae ครับต่างชาตินี่ติดใจเอาหมัดชุดนี้ยังดีครับกาดสูง
แต่รูปร่างนี่เสียเปรียบครับทางด้าน Pornsanae เอ้า
อ้าวมีอะไรเกิดขึ้น
คิ้วขวาไปมีเลือดออกมาแล้วนะครับ
เอาละครับพี่เนบอกยิ่งโดนผมเจ็บนะฮะเดี๋ยวคุณต้องเจ็บบ้าง มาพี่เนบอกแหม ไอ้น้องเอ็งทำพี่แตก นะฮะ
สำเนียงต้องมาด้วยเลย
ไม่ไม่ครับ
ไม่นะ
ตอนนี้สำเนียงไม่ออกแล้วครับ
นี่ก็พยายามเขี่ยขาหน้าครับ
Pornsanae ครับเตะตัดล่างครับ ตามสไตล์สิทธิ์มนชัยเลยเตะขาต่อยหมัด
นี่ครับเตะนี่ดังเลยครับโอ้โห
อืมแต่ค่ายสิทธิ์มนชัยนี่อยู่ท่ามะกา
ครับ
กาญจนบุรีครับ กรรมการพงษ์พันธ์รัตนสุนทรนะครับผู้ชี้ขาดบนเวที นี่ครับเน้นซ้ายไปก่อนศักดิ์สุริยาไม่มีศอกอีกแล้ว
แกมวยหมัดต้องมีศอกครับทางด้านศักดิ์สุริยาบอกมา พี่เน่นี่ตีหน้าขึมเลยครับต้องบอกว่าหน้าตานี่ห่างไกลรอยยิ้มเลยครับ
ครับ
ขู่เลยครับ
นี่ครับโดนซ้ายอีกแล้วครับซ้ายอีกทีแม่
เตะเห็นพี่เน่เป็นกระสอบทรายเลยครับ
เตะซ้ายได้ไหมเตะได้นั่น
นี่ครับ
โอ้โหดูครับ ต้องดูครับ คู่นี้
ห้ามกระพริบตาโอ้โห
เอาเอาเอาโอ้โหโดนไปตรงแผลครับหมัดซ้าย
อ้าว มีอาการวูบมีอาการว่าไปเห็นเหมือนกัน แต่ช่วง
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ช่วงชกนี่ถือว่าสวยงามครับศักดิ์สุริยา
เตะขาไปครับ Pornsanae
ยิงโดนก็ยิงเดินเลยครับโอ้โห
เอาเอาแลกครับแลกเตะโอ้โห แม่ นานๆเห็นทีครับพี่เดชโดนเตะล้มครับ
เสียจังหวะไป
โอ้โห
แต่รีบลุกขึ้นมาเลยนะ
พี่เนบอกไม้เจ็บครับ นี่แหละครับแตกแล้วครับยังยิ้มครับ
อืมครับ
โอ้โห
ชกไฟไหนต้องมีเลือดครับพี่เน
แม่แฟนมวยบนเวทีแม่เนแตกอีกแล้ว
ครับ ไฟล่าสุดของ Pornsanae Sitmonchai ก็แพ้ให้กับพลังทิพย์นอสีพึ่งครับส่วน Saksuriya Kaiyanghadaogym ก็ชนะคะแนนขวัญข้าวชอราชภัสดุอีสานมาครับ
ครับ เอาละครับยกที่สองครับสถานการณ์ยกแรกนี่เสมอศักดิ์สุริยา
เอาละครับรูปร่างนี่สวยงามสูงยาว
อ่าพี่เนบอก บอกว่าเองเตะได้เตะมาเดี๋ยวพี่มีหมัดเนี่ย
เอาละครับมาเป็นชุดเลยครับ นี่ครับโอ้โหจังหวะการวางแข้งของศักดิ์สุริยานี่ก็เข้าครับ
ซ้ายหนักจริงๆครับเตะตัดล่างอีกแล้วโอ้โหพี่เนโดดเลยโดดครับ
เอาพี่เนมีอาการสะดุ้งเหมือนกัน
โอ้โหนครตอนนี้เตะกาญจนบุรีอยู่ เอาละครับบีเข้าไปครับ Pornsanae เตะตัดล่างอีกเอาละทนได้ไหมโอ้ศักดิ์สุริยาโต้แข้งซ้ายครับคุณนอสครับ ดูครับ
นี่ครับจะบวกเลยครับทางศักดิ์สุริยาเอาไม่แน่แล้วครับคู่นี้โอ้โหจะฟันศอกไม่ถึงครับ
ไม่รู้โดนไม่โดนพี่เนบอกจัดไว้ก่อนเตะขาเริ่มเจ็บแล้วเอา โอ้โหแล้วแรกชุดนี้ยังไงไปไม่ไปใครจะไปครับดอกนี้ไปไม่ไปโอ้โห หมัดก็มาข้างบนก็มาข้างล่างก็มีครับ
โอ้โห ฉายเป็นชุดเลยครับพี่เน โอ้โหมาเป็นชุดไม่ต้องนับครับหมัดซ้ายหมัดขวาต่อยเป็นมวยสากลเลยครับ
โอ้โห
โอ้
นี่ก็เรียกว่าตบหน้ากันเห็นตบหน้าศักดิ์สุริยาโอ้โหตอนสุดท้ายจบด้วยตีนครับ
ครับโอ้โห
โอ้โห
นี่ครับโดนหมัดจนมีอาการเมาเลยครับ แล้วดูช็อตสุดท้ายครับพี่เนก็โดนเหมือนกันครับ
ศักดิ์สุริยานี่ แม่ช่วงสุดท้ายนี่เลิกเป็นนักมวยไปชั่วขณะครับ
ครับ
เลิกจะไปเป็นนักว่ายน้ำครับ
โอ้โหเต็มกกหูเลยครับ
เป็นช็อตที่สวยจริงๆครับ
อือหือ กรรมการนับได้แค่สองครับแล้วก็โบกมือยุติการชกทันที
โอ้โหระวังนะครับพี่เน่เดี๋ยวแกจะตกลงมา
หนักจริงครับโอ้โหของจริงครับมีทั้งหมัดก้านคอครับแต่ลงด้วยก้านคอ
โอ้โห โอ้โหภาษามวยก็บอกจบด้วยตีนครับแบบนี้
อือหือ
โอ้โหสุดยอดครับ Pornsanae Sitmonchai
เตะดอกนั้นต้องบอกว่าลิเกเก็บฉากกลับบ้านนอนครับ
ครับไม่มีคนดูเลยครับลิเกเก็บฉากครับ
ใช่ครับ จบเรียบร้อยสมบูรณ์ครับปิดฉากได้สวยจริงๆครับ
ใครจะไปเชื่อครับจากจะไปจะไปครับ Pornsanae
ต้นยกนี่ทำท่าจะแย่เหมือนกัน
โอ้โหดูครับแตกยับครับ
โอ้โหเป็นคู่ดูเดือดครับ หกนาทีแต่มันมากครับ
เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับคุณออสวันนี้เดือดสะใจไหมครับ
สุดยอดครับ แฟนมวยต้องปรบมือให้เลยครับ
นี่แหละครับชาวต่างชาติชื่นชอบเหลือเกินครับ Pornsanae Sitmonchai อ้าวนี่คุณล่าครับมอบเลยครับคาบไปดีกว่า
ครับโอ้โหครับ
โอ้
ถูกใจท่านรองแล้วครับ